เลยแล้วกันพี่เข้มมาใช่ครับพี่เข้มเข้ามา ต้องให้เขากดขอขึ้นมานะครับหรือว่าพิมพ์ขึ้นมานะฮะ ไม่ อ๋อพี่เข้มไม่สะดวกครับผม พี่เข้มไม่สะดวกพี่เข้มขอชมนะครับ พี่เข้มน่าจะทำงานอยู่หรือเปล่าไหนลองชวนสิ จีบพี่พิ้งค์พลอยเลย พี่เข้มไม่สะดวกนะครับ พิ้งค์พลอยก็ ไม่สะดวกเหมือนกันครับ พิ้งค์พลอยเพิ่งตื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็ลงนะครับผมมาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไป ฟิตเนสครับทุกคน กาแฟร้อน ไหมคะเมื่อคืน <laughs> ไม่ร้อนนะครับ Hi from Argentina Hi from I am Thailand ไม่จะหลอกเกาหลีเวลาเมา จริงเหรอ ผมบอกว่าซีนนั้นเล่นยากมากเลยนะผมเล่นไม่ได้ผมพูดเลย ยอมรับตรงนี้กับคนเลยนะครับว่าซีนที่เมาแล้วขึ้นไปหา ชมพรรษาผมเล่น ยัง มันน่าจะได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่า ทำไปแล้วครับ ไลฟ์อีกทีตอนไหนเนี่ย จะมาไลฟ์ใหม่ไหมคะ วันนี้มี ไลฟ์ของ CH7 นะครับผมทีมสามีชั่วคืนไปกันนะครับมี5คนนะครับมีพิงค์พลอยมีพี่บอมมีแพรวชมวีมีแทนตะวันแล้วก็มีผมนะครับ เมาไม่เนียนใช่ครับผม อันนี้คือ ปัญหาของผมเลยนะครับแต่ผมจะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับ สวัสดีค่ะคุณกษัตริย์สวัสดีครับ สวัสดีพี่มดดำคชาภาครับ ขึ้นร้องไห้ซีร้องไห้สงสารที่สุด มันเศร้าครับ ไลฟ์ทางไหนน่าจะ Facebook ของ CH7 HD นะฮะ ทำไมต้อง CH7 ไม่เข้าใจทำไมไม่ CH7 นะ ในแฟนเพจของ CH7 ไม่ใช่ในแฟนเพจของ CH7 HD ครับ เมื่อคืนภาษาเศร้าเลยเอ็นดูอ่ะ ยิ้มนิโลละลาย รอชมเลยคืนนี้ครับผม 1 ทุ่มครึ่งนะครับ 1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มครึ่ง เจอกันที่แฟนเพจของช่อง7นะครับแล้วก็ต่อละคร 2 ทุ่มครึ่งเลยนะฮะ ชอบพี่ยูโรใส่เสื้อสีชมพูครับผมก็ชอบใส่เสื้อสีชมพูครับ ร้องเพลงแฟนตัวยงให้ฟังบ้าง แฟนตัวยง ได้ แฟนตัวยง น่ารักมากพี่โรอ่านเม้นต์หนูหน่อยค่ะครับผม รักบอกรักหน่อยรักครับคิมิโนโตะ อันยองมาซิโอ โคนิจิวะ ตกหลุมรักเธอเมื่อแรกเจอหัวใจมันเพ้อทำลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ เพี้ยน มีบ้าง เพี้ยนครับ อย่าฝืนนะฮะถ้าเพี้ยน <coughs> พี่พลอยมาครับ ตกหลุมรักเธอเมื่อรักเธอหัวใจมันเพ้อ พี่พลอยเข้ามา ครับ ตกหลุมรักเธอเมื่อรักเธอหัวใจมันเพ้อทำลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มี
ใส่
บ้างไหมสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับผม
เอ้ยเธอเพิ่งตื่นจริงๆแล้วเนี่ย
เพิ่งตื่นจริงๆ เพิ่งตื่นเลย
เมื่อคืนกลับตอนไหน
เมื่อคืน4 ทุ่มมาก็กลับแล้วละครเราดูละครเสร็จแล้วเราก็กลับ
อ่ะ อุ้ยพี่กระแตมาสวัสดีครับ
พี่แต่สวัสดีค่ะ
พี่กุ๊กกิ๊กสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีทุกคนนะครับ หนีหนีแฟน
สวัสดีค่ะ
หนีหนีหนีเขาจะไลฟ์ด้วยกัน หนีหนีแฟนเขาจะไลฟ์ด้วยกัน วันนี้ต้องซื้อทิชชู่ ไม่ต้องซื้อวันนี้
ใช่ ดูแล
ไม่ต้องซื้อครับวันนี้ comedy ครับ
หรอ <laughs>
วันนี้ comedy นะครับทุกคน
comedy ยังจะไม่หมด comedy ยังไม่หมดอีกเหรอ
วันนี้เตรียม ฮะอะไรหมด
comedy
comedy ยังไม่หมดอีกเหรอ
comedy ยัง <laughs>
เตรียมกล้ามท้องไว้ครับทุกคน วันนี้จะ
เตรียมหัวเราะ
ขำคิดแทนครับผม
แน่นอนใครไม่ขำนะ ก็ต้องขำ
ละครมันปังพี่เติ้ลบอกว่าไลฟ์เก่งฝากขายของได้ไหมได้เลยครับยินดีเลยครับถ้าพี่เติ้ลจะขายอะไรนะครับ
เออ ผมเต็มใจ
ยินดีเลยครับคุณ กระแตครับ เอามาวางไว้ตรงนี้เลยครับ ผลิตภัณฑ์จากคุณเติ้ลตะวัน
ไม่เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ด้วย ทีมเราว่าให้ยูโรปักหมุดไว้
ปักหมุดไว้ได้นะฮะ คืนนี้คุณกระสาร้ายสุดอ๋อ มุกเยอะมากครับวันนี้ฮามากผมบอกเลย
ฮามากน้ำหูน้ำตาไหล
spoil มันจะเป็นมุกแบบ มุกสั่งอาหารน่ะ จำได้ปะ
มุกอะไรวะ
มุกสั่งอาหารน่ะที่เราโทรศัพท์แล้วก็ จำได้ไหม
จำไม่ได้
เอาที่เรายื่นโทรศัพท์ให้เธอใส่รหัสเสร็จปั๊บแล้วเราก็เล่นมุกไง
หรอจำไม่ได้อะ
อ๋อจำไม่ได้ได้ไงบะหมี่เกี๊ยว2ถุงครับอ่ะ
หรอหรือว่าฉันเช้าอยู่ฉันนึกไม่ออก
คุณหมูสวัสดีพี่หมูนะครับคืนนี้ประชดประชันเดี๋ยว
พี่หมูสวัสดีค่ะ
ประชดประชันกันเก่งครับผม มันเชิญขึ้นมายังไงเชิญขึ้นมาได้กี่คนครับมุกล็อกเหรอใช่ครับวันนี้มีมุกล็อกครับ
ก็ประมาณ
วันนี้มีมุกล็อกนะครับทุกคนเพื่อนมุกล็อกจากคุณเติ้ลตะวันให้มานะครับให้มา2มุกนะครับ โอ๊ย spoil
พี่บีบอก spoil พี่บีหนูยังนึกไม่ออกเลยอ่ะ
คนตัดต่อ คนตัดต่อ ตายแล้ว
เขามา confirm เองว่า spoil เอาแล้ว
spoil
แต่ตอนนี้หนูยังนึกไม่ออกเลยนะมันคืออะไร
ฮะ ไม่มันพูดฉากไม่ได้ถ้าพูดฉากเป็นคนรู้
อ๋อ
ใช่
โอเค
พี่พิงค์จะต่ออ๋อน่ารักมากครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ตัดทิ้งแล้ว <laughs> พี่บีบอกตัดทิ้งแล้ว
พี่บีตัดทิ้งไม่ได้นะ มันฮามากเลยนะพี่ ทำไมผมไม่เห็นคำว่าพี่บีบอกว่าตัดทิ้งแล้ว
มัน run ของเธอมัน run เยอะเปล่า
ไม่จะไลฟ์ทำไมอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอโอ้ย พี่แต
ใครบ่อก
ปั่นอีกแล้ว
อยู่คนละชั้นเนาะ
ชวนคุณเติ้ล คุณเติ้ลเข้ามาไหมครับพี่แต่ครับเข้ามาไหมครับ จะไลฟ์ทำไมอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอแม่ พี่กุ๊กกิ๊กมีสองคนนี้พี่กุ๊กกิ๊กขึ้นมาไหม
เอาแล้ว
อยากให้เล่นคู่กันอีกหลายๆเรื่องลูกคุณจะมีน้องไหม
ลูก
ถ้ามีกษัตริย์ก็เก่งเกินไปนะครับทุกคน
ถ้ามีจะให้ชื่อว่าโบ๊ทนะ
น้องโบ๊ทเหรอมาโอเค
น้องโบ๊ท
เธอชวนพี่แต่สิ
เราชวนไม่ได้เธอเป็นเฮดเธอต้องชวน
พี่แต่กดขอขึ้นมาได้ไหมครับ
ต้องยูโรต้องดูในไอ้ที่มันเป็นเหมือน
ใช่ใช่เนี่ยเข้ามาดูแล้ว รบกวนพี่แต่กดขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมครับ
มีไหม
พี่แต่อินหนักมากติดละคร
เออหนูเห็น
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยูโรกลับจากศรีสะเกษหรือยังกลับมาสักพักใหญ่แล้วครับ
เอาไปศรีสะเกษมาเหรอ
ฮะ
ไปศรีสะเกษ
ใช่ใช่ไปถ่ายซีรีส์ไง
ถ่ายอะไรนะ
แฟนฝรั่ง ถ่ายซีรีส์
อ๋อ โอ้ไปถึงศรีสะเกษเลย
รบกวน ใช่ มันไม่ขึ้นมาครับ คุณกระแตทำไม่เป็นรูป
<laughs>
รูป
พี่เน
รูปกล้องรูปกล้องบวกข้างล่างเหรอพี่รูปกล้องบวกข้างล่างนะครับ
พี่เตโอทำไม่เป็น แล้วก็กดเชิญไหม
ผมเชิญไม่ได้ต้อง ผมเชิญไม่ได้ ต้องให้แบบ ติดละครสามีชั่วคืนหนักมากขอบคุณแทนทีมงานนะครับทีมมงคลดี
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆที่เป็นแฟนชอบนะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อด้วย
ให้เมื่อคืนแตกแสนแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ พรุ่งแล้วก็เย็นนี้นะครับเจอกันนะครับ 19:30 นทาง Facebook Fanpage CH7HD นะครับ
CHF7
<laughs> ส่งแล้ว
ว่าภาษาอังกฤษนะเนาะ CH77
ใช่ CH7 ตอนนี้
เออ
ตอนพี่เอกร้องเมื่อกี้ไปสงสารไปรูปคุณต้องมีน้องแล้วไม่สนใจฉันกดมาแล้วครับ
พี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะเข้ากล้อง
เล่นใหญ่เล่นใหญ่จ้า เล่นใหญ่จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
นี่
ตอนนี้กักตัวเหรอครับ
ะ
แฟนคลับอยู่นี่นี่แฟนคลับ
นี่ไปข่าวตัวจริง
คือ
โอ้
จริงๆอะผมไม่ได้
แฟนคลับตัวจริง
ไลฟ์หรอก เข้ามาไลฟ์
เอาเดี๋ยวผมส่งหมวกไปให้ครับ
<laughs> เล่นเกมตอบคำถามอ่ะ
เป็นแฟนคลับ
อะไรฉันชอบคชา
ว้าวชอบคาชา
อ่า เสียใจด้วย
ค่ะไม่มี
ตายแล้ว อันนี้อยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหมครับ
อยู่กรุงเทพแล้วอ่ะพ่อพาสิ
กี่วันนะครับ
วันเดียววันเดียว วันเดียว
อ่ะแค่วันเดียวเหรอพี่
ใช่ เดี๋ยวรอผล
เลย
อ๋อ
อยู่ถ้าเกิดรอผลออกเนี่ย ถ้าบวกก็อยู่ยาว
<laughs>
ถ้าบวกก็ นะตอนเธอเป็นพี่ก็ส่งข้าวเครื่องไปให้กินนะตอนพี่เป็นอย่าลืมนะพี่บอย
ได้ดิ ได้
แหมจะไลฟ์กันทำไมเนี่ยในเมื่ออยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรออยู่ข้างๆกันน่ะ
อยากทานอะไร ว้า ย ว้าย
อยู่คนละบ้านครับ
พี่พลอยแม่เป็น แม่อยู่ด้วยป่ะเนี่ยแม่ทำอะไรอยู่
แม่เหรอคะแม่ออกไปข้างนอก
อยู่กับผู้ชายเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
โอ้
ว้ายไม่ใช่
อ๋อ แม่ดีใจ
แม่ออกไปซื้อกับข้าว
แม่ดีใจไหมละครเรตติ้งดี คนชอบเยอะ
ดีใจค่ะเขาก็ลงสูตรยูโรไม่ไปดูไอจีแม่เขาลงรูปแบบจูบูจูบูในไอจีเขาด้วยนะ
โอ้คุณดวงดาว คุณ
ไม่ธรรมดา
อ๋อ
นี่คุณดวงดาวก็ชื่นชมมากเลยนะ
ขอร้องเพลงให้ดูหน่อยได้ไหมพ่อ
ว่าคุณ ว่านางเอกเล่นเก่ง
เออ
โอ้โห
พี่เติ้ลครับ
คนทั้งโลก
ยา
คุณหมูภูดิตบอกว่าขอเพิ่มตังค์หน่อยครับ
ข้างนอกดูเหมือนเก่ง
พี่ยาวสวัสดีครับ
เห็นไหม หนูบอก น้อง ข้างนอกดูเหมือนเก่งแล้ว
พี่
อยากจะมาเล่นน้ำไหมที่นี่มันมีที่เล่นน้ำนะ
เออ
อ๋อมีที่เล่นเหรอคะ
เขาเล่นน้ำ
พี่หมูบอกว่าเพิ่มตังค์หน่อยครับงบหมด
กันเองนะลูก อะไรนะคุณหมูบอกอะไรนะครับ
เพิ่มตังค์หน่อยครับงบหมด
ไปขอช่องสิ มาขออะไรผมอ่ะ คุณยูโรก็โอ้โหคุณหล่อมากเลยนะแต่ละซีนที่ออกมานะโอ้โห
เด้อ
ขอบคุณมงคลดีครับ
ไม่ธรรมดา
อาจจะมีข่าวดีนะครับสำหรับคนที่อยากให้เพิ่มตอนอาจจะมีข่าวดีนะครับทวิตกันเยอะๆครับ
เออ
ทวิตเข้าไปดูกันเยอะๆชวนพ่อแม่เข้าไปเยอะๆนะครับเราจะได้มีข่าวดีว่าเฮ้ย เพิ่มตอนนะอะไรอย่างนี้นะ
โอ
เออ้
ฝากทุกคนด้วยนะครับช่วยกันดูด้วยนะครับ
ครับผม
ดูก็ดูไม่ดูก็เปิดทิ้งไว้ครับผม
ตอน
นี่เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะสองทุ่มครึ่ง10 โมงอยู่เลย
พี่กลับมา กรุงเทพก็เพราะว่านางเอกสู้คนแล้วพี่ถึงกลับมาได้
น่ะตบไปหนึ่ง
เออ
เพราะก่อนหน้านี้พี่โดนถล่มหนักมาก
ที
พี่โดนถล่มหนักมาก
หนีเป็นลี้ภัย
ตบ
เพราะว่านางเอกไม่สู้คน
รีไพ ใช่
ตบหนึ่งทีปุ๊บกลับกรุงเทพเลย
เลยมีน้องคนนึงบอกว่าขอบคุณพี่เติ้ลนะครับที่ดูเอ็นยูโรเอ้ยเอ็นดูยูโร
เอ็นดูครับเอ็นดู
ขอละครคู่นี้เพิ่มอีกนะคะพี่เติ้ลเฮ้ยปกติพี่เฮ้ยยูโรปกติเวลาคุณไลฟ์นี่คนดูประมาณ300ไม่ใช่เหรอทำไม ห่างหายไปนิดไม่เท่าไหร่คน 5,000 คนแล้วนะเนี่ยโหสุดยอดเลย
ครึ่งหมื่นแล้วนะ
พิงพลอยพิงพลอยพิงพลอยด้วยกันด้วยกันด้วยกันครับ มันรวมกันทั้งสามคนพี่
ใช่ใช่ มีคนบอกว่าขอ
ถ้าเพิ่มตอน ของคุณ
50ตอน
ขอ50ตอนโอ้โห
นะต้องไปขอพี่บี เพราะตอนนี้พี่บีเขาเป็นเจ้าของบริษัทแทนพี่แล้ว
คุณบีชิโนริ
เฮ้ยมีแม่ตูดลูกเฮ้ยที่มีออก
เห็นตูดเหรอ
ทีวี
ไปใส่ เร็ว
หมวกบังพอดีเมื่อกี้
อะไรพี่เติ้ลอะไรเนี่ยขออีกเรื่องนะคะพี่เติ้ล เคมีเข้ากันมาก ผมกับเมียใช่ไหมครับ
เป็นสามีชั่วคืนสองไงพี่เติ้ลกับพี่แต่
หมูมาเล่นมุกแล้วพิงอยู่ประเทศไหนยังนอนอยู่เลย
เฮ้ยหัวโขกกระจก
ไม่ยาก แตก
เพิ่มเยอะๆเพิ่มเยอะๆเลยค่ะ
บอกว่าเร็วๆนี้อยากจะจัดกิจกรรมให้กับแฟนๆละครเนี่ยได้แบบมา meet and greet ละครเรากันจังเลยแต่ไม่รู้ว่าพิ้งค์พลอยยูโรจะว่างมาให้หรือเปล่านะ
โอ้โห
โอ้
ย พูดขนาดนี้
ว่างครับ
ต้องว่างแล้ว <laughs>
พี่เติ้ลเก่งครับผม
เอามาเล่นแนวอีสานหน่อยไหมเหมือนรู้เลยว่าเราจะทำละครแนวอีสาน เรื่องใหม่
เอ้ย
เฮ้ย
ชื่อเรื่อง มนรัก มนรัก อะไรวะเอาคุณจะเล่นมุกอะไรเนี่ย จะบอกมนรักโอ้ไม่ ซันตาโมนิก้ามนรักซันตาโมนิก้าไปอยู่อเมริกามานาน
ส่วนตามอริกา
โอ้ มันไม่อีสานแล้วนะฮะ
เวลาเรา
คุณก็
ตอนนี้พิงไม่มีงานเหรอวันนี้
วันนี้หยุดค่ะ
หาย
แต่วันนี้มีไปไลฟ์ของช่องครับสามีชั่ว
ไปอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
คืน
อันนี้เป็นอะไรของช่อง
วันไหน
วันนี้ครับ
อ๋อ
ก็เลยอยู่ด้วยกันก่อนเลยตอนนี้
อืม
ว้า
ครับใช่ครับ
ย
จะได้ไปด้วยกันได้สบายสบายสะดวกไม่ต้องลำบากแม่ครับ
ไอยูโร
อ้าวไม่ใช่เหรอ รอละครนะครับ
แม่จังเลยอ่ะพิ้งค์พลอยฝากไว้ถึงแม่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมาก
แม่บอกแม่ได้แล้วนะตอนนี้
ยังไง
บอกว่าทำความดีได้แล้วนะแม่ตอนนี้ลูกสาวแบบดังมาก
โถที่ถ้าเขาอยู่นี่จะให้มาไลฟ์ด้วยนะเขาเสียดายเขาไม่อยู่ ออกไปเมื่อกี้
เหรอ
ใช่
พี่เติ้ลดันแชปหน่อยค่ะ แชปอ๋อไอแชปเหรอ โอ้ตอนนี้แชปคุณแชปเขาก็ดังละครเย็นเขาอะ มีแต่คนขอเนอะอยากให้ยูโรกับพิ้งค์พลอยมีละครคู่กันอีกอะ
พระแพรพระแพรบอกแล้วอยู่
พี่ว่าแพ้
ป่าแน่
พี่แพรสวัสดีครับ
พี่พระแพรสวัสดีครับ
เนี่ยหนูเจอแล้วของแม่
สงสารพระแพรมากเลยคน ถามจริงคน DM ก็ไปหาพระแพรเยอะไหมพี่อยากรู้อ่ะ คงแบบโอ้ เล่นได้ใจมากอ่ะพระแพรเอ้ย
เฮ้ยผิดคน
อะไร
ผิดคน
อ่ะ
แม่ไปป้อนพ่อ
อยู่คนละโซฟาเหรอคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
นี่เราอยู่บนเตียง
ก็เดินไปหาเขาที่ยูโรเขานอนอยู่ นั่งแยก เบือง
นั่งแยกกันเดี๋ยวมันโป๊ะเดี๋ยวมันโป๊ะครับ
ไลฟ์
พี่เบนบอกขอยูโรกับพิ้งค์พลอยอีก4เรื่องค่ะ
เออ ใครนะ
พี่เบน ส้มจี๊ดส้มจี๊ด
อีเวนต์น่ะเหรอ
ยังไงต่อ
อยู่คนละมุม
โอ้คนดูเยอะจริงๆเลยอ่ะ
ไหนคืนนี้
ดีมากเลยดีใจมาก
เนื้อเรื่องเป็นยังไงอ่ะ
คืนนี้เนื้อเรื่องเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ คืนนี้ก็คือ คืนนี้ก็จะมีแบบ แนวแบบว่าออกมาปล้น แล้วก็หาเพชร แล้วก็โดดจากตึก เอ้ย
หนูก็ตั้ง
ไม่ใช่อันนั้นมันปล้นลอยฟ้า
ใจฟัง
โอ้ยเยอะเยอะผิด
หนูฟัง
ปล้นลอยฟ้าก็มา
ใจ
เอาจริงๆพี
ช่วยกันช่วย่
ดูละครพี่อยู่ที่นู่นใช่ป่ะพี่ดูละครก็คือจะต้องประมาณแบบ ตีห้า ตีห้าสี่สิบห้าของที่นู่นนะ
อืม
ดูติดตลอดเลยอ่ะดูแล้วแบบโอ้โห สนุกมากเลยจริง
สามีชั่วคืนใช่ไหมฮะ
ๆใช่ครับผมไม่ใช่
อ้าวแม่มาแล้ว เติ้ล
ใครมา
แม่
แม่พี่เหรอหรือแม่เรา
พี่เติ้ลพี่แต่ค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนอะมองไม่เห็นเลย
นี่ไงอเล็กค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่
อ๋อ
นี่ โอ้โหนี่สร้างภาพอ่ะแม่สร้างภาพแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันใส่ไอเนี่ยแมสอ่ะโอ้โหสร้างภาพเลยเนี่ย
แม่ จะไป
แม่ไปข้างนอกมา
แม่กำลังจะไปข้างนอก แม่กำลังจะไปข้างนอกลูกยูโร
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ยูโร สวัสดีครับลูกเออแม่มองไม่ค่อยเห็นแม่เลยจ้อง
ทำไม ดีทำไมอยู่ด้วยกันนะฮะ
ฮะ ฮะ
แม่เรียกผิดอ่ะ
เออ
ฮะ
พี่เติ้ลบอกว่าอยู่ด้วยกันจะเรียกทำไม
อืม
อ๋อลืมไปอ๋ออยู่ด้วยกันเหรอลูกเหรอเออลืมไปอยู่ด้วยกันเหรอ
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ตามน้ำซะงั้น
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
พี่เติ้ลบอกว่าแม่ต้องทำความดีนะ
เหรอ
อืมลูกลูกลูก
พี่คิดถึงพี่เติ้ลกับพี่แต่
อย่าเรียกชื่อผิดนะแม่
ไม่เรียกชื่อผิดลูก
พี่เติ้ลกับพี่ระนึกนิดนึง
นึก
โอ้ ไปเลยนะ
ไม่พี่แต่แม่ไม่ลืมแม่ไม่ลืมแต่แม่อาจจะพูดช้าไปนิดเดียวลูก
อืม
คิดถึงคิดถึงคิดถึงขอบแม่ไปธุระก่อนนะลูกนะ
นะ
สวัสดีครับ
ออกเลย
เขาอยากให้ลูกอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ไงไม่อยากไปลบ
เอา เออลืมไปว่าเขาอยู่ด้วยกันลูกลืมไป
ไป
โอ้ยขอบคุณพี่เติ้ลขอบคุณคำพูดต่างๆที่พูดเอาไว้แล้วมันเป็นจริงขอบคุณมาก
เออ ครับ เออ ครับ
ๆนะลูกนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วแม่จะทำความดีหรือยังครับ
ผมไม่เอา
<laughs> เอ้า
ตังค์ครับ ผมไม่เอาความขอบคุณ
ทำแล้วลูกทำความดีลูกทำความดีแม่ปล่อยกบกับปลาไหลบ่อยตอนช่วงนี้
เออ ครับครับดีแม่
นะ
แม่อย่าปล่อยเลยไป มันแพง
จริงๆแม่ไม่ได้จะมาหาหนูหรอกแม่จะไปหาแมวแต่ว่าเข้ามาพอดี
โอเค
พี่ยูโรเขิน เขินที่เขาแอบชอบแม่พิงพลอยอยู่ไม่เขินได้ไงล่ะ
ไปแม่
ทุกวันเนี้ยที่ทำดีกับหนูอ่ะไม่ใช่เพราะว่าไอ้นี่หนูนะชอบแม่
กระเพรา
เข้าทางลูกไงปกติเขาเข้าทางแม่
เข้าทางลูกเหรอ
เออเข้าทางลูก ชอบแม่
นี่นะ มันใหญ่อย่างนี้
มุมกล้องมุมกล้อง
นี่มันแอป แอปอะไรทำไมหน้าใหญ่จังเขามีแต่แอปหน้าเล็ก
<laughs> ยกสูงนิดนึงยกสูงนิดนึง
นี่คือพี่ไม่มีอะไรทำนะเนี่ยอยู่ที่เนี่ยคือไม่มีอะไรทำจริงๆ
<laughs>
นี่ไงใส่ฟิลเตอร์เหมือนยูโรดี
ใช่อ๋อยูโรมันใส่ฟิลเตอร์นี่เอง
เออมันปลอม
โอ้โห กิ๊กกิ๊ก
เอ้ยแก้มแดงเลย
เรียกได้ กิ๊กมากเลย
ทำไงอ่ะเอาใหม่
เอานี้แหละนี่แหละกิ๊กดี
ใช่ใช่แต่ว่า
ฝรั่งมากเลยค่ะ
เราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะเราจะเอาลงไงวะ
ไม่ต้องกลับเป็นเหมือนเดิมหรอก
เอามันแทรกมาแล้วอะ
ชอบพี่เติ้ลพี่แต่ค่ะ
ชงเข้ม
สักเรื่องไหมครับสักเรื่องไหมครับ
ป๋อ
แก้มอมชมพูดื่มน้ำแปดลิตร
พี่ พิง นี่หน่อยพิงสวยมากๆตอนแสดงละครทรงผมเข้ากับหน้า มากค่ะเป็นการชมที่ create การชมทรงผมเข้ากับหน้า
ที่
เป็นการชมที่เยี่ยม
อืม อืม
มาแล้ว นั่นเลยแม่
นะพี่แต่มาบ้างสลับเปลี่ยน
พี่เติ้ลหล่อมากตอนใส่ฟิลเตอร์
ไม่มีอะไร
<laughs>
กษัตริย์
ทำไม ทำไมกล้องพี่แต่มันเลิศจังอะแบบว่า หน้าชัดหนัง
ยูโร
เออมัน
เบลอ
อีกเรื่องเหรอครับ ค่ายผมเนี่ยนะ
เอ้า
อ๋อ เอาสิครับได้เลยครับ ปีไหนครับปีไหน อีก 5ปี
รับละครเลย
ครับ
อีก5 ปี
หมดสัญญาแล้วครับอีก5ปี
เหรอปู่เหรอ คิดถึงเรื่องพี่เติ้ลตำส้มต
ตามโชว์เลย
ถ้าคิดถึงเดี๋ยวพี่ทำ ตำเบียร์โชว์
คุณกระสะโอเคครับพี่ผมไปก่อนนะ
อ่าโอเค
ต้องไปฟิตเนสครับพี่แต่
โอ้โหมึงแหม
ำสร้างภาพ
นั่นเลยนะตั้งภาพ ครับ
นัด11 โมงนัด11 โมงเทรนเนอร์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขายังมีโควต้าไลฟ์อีก4 ครั้งพี่แต่วันนี้สำหรับวันนี้
โอ้อ๋อวันนี้มีอีกใช่ไหมค่ะ
ไม่ทันรอบเช้าไม่เป็นไรเดี๋ยวกลางวัน
ไลฟ์ว่างก็ไลฟ์ครับ
อันรอบที่เท่าไหร่
เย็น
อัน
วันนี้รอบ
นี้รอบแรกอันนี้รอบแรก
แรกรอบแรก
รอบแรกของวันครับ
ใช
สักบ่ายสองจะมารอบนึง4
่
โมงเย็นจะมารอบนึง2 ทุ่มอีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่ง โขตายังไม่หมด ยังใช้ได้อยู่
โอเค ถ้าผมออกก่อนแล้วก็อยู่กันก่อนก็ได้นะ
อามียาบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อ
ไม่แต่เราไป
บ๊ายบายดีกว่า
บ๊ายบายละ
บ๊ายบายครับ
เริ่มสวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ
อามียาบ๊ายบายค่ะ